วันนี้ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จังหวัดนนทบุรี นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เดินทางเข้ายื่นคำร้องต่อปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนและมีความเห็นกรณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งเดินทางจากประเทศไทยไปพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหาหรือนักโทษหนีคดีอยู่ในต่างประเทศณประเทศสิงคโปร์ ถือว่าจงใจฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่นายศรีสุวรรณกล่าวว่าสืบเนื่องจากการที่สื่อมวลชนได้รายงานว่ามีแกนนำและสสพรรคเพื่อไทยราว 6-7 คนในพื้นที่อีสานนำโดยนายเกรียงกันปินันแกนนำภาคอีสานนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบสสอุบลราชธานีและประธานสสอีสานและนางสมหญิงบัวบุตรสสอำนาจเจริญเป็นต้นเดินทางจากประเทศไทยไปพบนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกที่เดินทางมาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพประจำปีที่ประเทศสิงคโปร์ช่วงวันที่ 6-12 มีนาคมซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเป็นอย่างมากถึงความเหมาะสมในการพบปะกันดังกล่าวเนื่องจากนายทักษิณนั้นถูกศาลฎีกาพิพากษาสั่งจำคุกแล้วหลายคดี อาทิคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย3ตัว2ตัวคดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยอนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาทแก่รัฐบาลสหภาพพม่าคดีให้บุคคลอื่นถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดแทนโดยบริษัทชินคอร์ปเป็นคู่สัญญาต่อหน่วยงานของรัฐและเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นในกิจการโทรคมนาคม นายศรีสุวรรณกล่าวอีกว่านอกจากนั้นยังมีการชี้มูลความผิดของปปช.อีก2เรื่องคือกรณีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ล็อต 2 8 สัญญากรณีกล่าวหาการอนุมัติสั่งซื้อเครื่องบินแบบ A340-500 และ A340-600 ของบริษัทการบินไทยจำกัดระหว่างปี 2545 ถึง 2547 ทำให้การบินไทยมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงถือว่านายทักษิณเป็นผู้ต้องหาหรือนักโทษหนีคดีอยู่ในต่างประเทศ จึงชอบที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องรีบนำตัวมาลงโทษตามกบินเมืองโดยเร็วดังนั้นการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนด้านนิติบัญญัติเดินทางไปพบปะหรือคบค้าสมาคมด้วยนั้นอาจถือได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่เนื่องจากเป็นการคบหาสมาคมกับผู้ประพฤติผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่และก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งได้ ด้วยเหตุดังกล่าวสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงนำความมาร้องเรียนต่อปปช.เพื่อขอให้ดำเนินการไต่สวนและวินิจฉัยเอาผิดสสทั้งหมดที่เดินทางไปพบปะนายทักษิณดังกล่าวตามครรลองของกฎหมายต่อไปนายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ